ก็ก่อนที่ Marvel Fanboy ทั้งหลายนะครับ จะมาถล่มผมใน Comment Section นะครับ ผมขอพูดก่อนเลยว่า ผมเป็นคนหนึ่งที่รัก Marvel Cinematic Universe มาก ๆ เลยนะ ผมตั้งตารอดูทุกๆหนังที่ MCU ปล่อยออกมานะครับ แต่หลังจากการจบไปนะครับสำหรับ Infinity War นะครับและ Endgame นะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีการ shift ในการเขียนในการอะไรต่างๆของ MCU นะครับ ที่ทำให้ผมรู้สึกเลยว่ามันมีปัญหาที่ใหญ่มากกำลังเกิดขึ้นนะครับ ใน Phase 4 ของ Marvel Cinematic Universe นะครับ ที่วันนี้นะครับผมก็จะมาพูดนะครับในหัวข้อที่ชื่อว่าปัญหาของ MCU นะครับใน Phase 4 ก็วันนี้นะครับผมก็จะแบ่งคลิปนี้นะครับออกเป็น 4 ส่วนนะครับ มี 4 เรื่องที่ผมอยากพูดถึง ซึ่งเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากพูดถึงวันนี้นะครับก็คือ storytelling นะครับ ผมรู้สึกแล้วว่าการเขียนบทของ Marvel นะครับใน phase แรกถึง phase 3ผมว่าเขาเขียนได้ดีมากๆเลย มันมีการ connect เรื่องราว มันมีการผูกเรื่องราวที่ดีและแยบยลมากๆนะครับ ผมชอบมากๆเลย แต่หลังจากที่ Marvel ได้เข้า Phase 4นะครับ มันกลายเป็น obligation ในการดูหนัง Marvel ละ obligation หมายความว่าไง obligation ในสถานการณ์นี้นะครับ ใน situation นี้มันแปลว่า คือเราต้องดูอะเราต้องดูเพราะว่ามันเป็นหนัง Marvel มันไม่ใช่หนังที่แปลกใหม่หรือว่ามีแนวทางใหม่ๆ หรือว่ามันดีอะคือเราดูเพราะว่ามันเป็นหนัง Marvel ครับ ซีรีส์ต่างๆ Moon Knight Miss Marvel ต่างๆ คือเราดูมันเพราะว่ามันเป็นหนัง Marvel ครับ เราดูมันเพื่อที่จะ catch up เราไม่ดูมันเพราะว่าเราอยากดูจริงๆ เราอยาก dive ในเรื่องราวที่เขาอยากเล่า ตัวละครที่เขานำเสนอขึ้นมา เราดูมันเพื่อที่จะ catch up 5 นาทีของ cameo ของตัวละครฮีโร่ต่างๆ ที่โผล่มาในเรื่องราวนั้น แล้วมันเชื่อมต่อไปอีกเรื่องครับ มันทำให้การมี creativity นะครับลดน้อยลงมากเลยครับ เพราะว่าแต่ละหนังนะครับ มันกลายเป็น advertisement เพื่อหนังต่อไปที่ Marvel พยายามที่จะทำออกมา อย่างเช่นนะครับ WandaVision WandaVision ผลิตออกมา เสร็จแล้ว Doctor Strange ก็เข้ามา ก็คือมันเป็นการ advertise ตัวหนังที่เชื่อมไปอีกหนังอีกเรื่องหนึ่งครับ ซึ่งมันทำให้ผมไม่ชอบเลยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับ ใน phase 1 phase 3นะครับเขา advertise นะครับ ตอนจบเรื่องคือ end credit scene นะครับ แต่ใน phase 4นะครับเขาเริ่มที่จะใช้เรื่องราวนะครับ เป็นการ advertise ไปในตัวเองครับ ซึ่งผมไม่ชอบเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำลาย storytelling และ arc ของแต่ละตัวละครที่ Marvel พยายามที่จะพูดออกมา แล้วการที่เขาทำนี้เนี่ย มันทำให้เกิด plot hole ที่เยอะมากๆนะครับ ในเรื่องราวของเขา อย่างเช่นนะ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ให้ทุกคนได้เข้าใจนะ ใน Thor Love and Thunder เนี่ย ผมเจอ plot hole เยอะมากเลยที่ผมอยากพูดถึง ซึ่งผมอาจจะมีการ spoil นิดนึงนะครับ ก็ขออภัยนิดนึงนะ แต่ขอพูดในส่วนนี้ก่อน ก็คือ plot hole ที่ผมอยากพูดถึงนะครับ ก็คือเรื่อง Eternity นะครับ Eternity นะครับเป็นอะไร Eternity นะครับเป็น cosmic being คนหนึ่งนะครับ ที่มีพลังที่จะให้พรกับตัวละครในคนหนึ่งที่มาหาเขาคนแรกนะครับ ซึ่งการไป Eternity นะครับ ก็คือการที่คุณจะใช้ Stormbreaker นะครับ หรือว่า Bifrost ที่ไปหา Eternity นะครับ ซึ่งกอนะครับก็รู้และเขาสร้างแผนที่จะล่อตอเนี่ยมาหาเขาให้ได้ ซึ่งเขาก็สามารถล่อตอมาได้นะครับ แล้วเจนฟอสเตอร์นะครับหรือว่า Natalie Portman นะครับก็ได้ไปเจอ plan ของกอนะครับ แล้วมันเห็นแผนนั้นแล้วมันก็โยนค้อนขึ้นไปเลย ผมเลยงงว่า เอามึงก็รู้นี่ว่าค้อนในตอเนี่ยมันใช้เพื่อไป Eternity ได้ เพราะมันเป็นการ Channel Bifrost แล้วทำไมคุณไม่ใช้อันนั้นเพื่อไป Eternity ครับ ผมเลยงงว่านะครับว่าทำไมเขาเขียนมาแบบนั้น เพราะว่าการที่คุณเขียนแบบนี้ขึ้นมาว่าถ้าไปตรงนี้แล้วคุณได้พรอะไรก็ได้เลย มันทำให้ทุกเรื่องราวเนี่ยมันไม่ make sense เลยครับ มันไม่มี logic อะไรเลยครับ แล้วอีก plot hole หนึ่งนะครับ ที่ผมงงมากๆเลยก็คือมิโอเนี่ยสามารถรักษาตัวเองได้ ฮะ คือมันมีตรงไหนที่เคยพูดถึงตรงนี้ไหมครับ เพราะว่าถ้ามึงสามารถรักษาตัวเองได้เนี่ย ต่อมันต้องแบกสังขารตัวเองไปเพื่อทำ Stormbreaker ทำไมวะ ผมไม่เข้าใจ เพราะมิโอเนียก็สามารถรักษาตัวเองได้นี่ถูกไหม ผมรู้สึกเลยว่า Thor Love and Thunder นะครับ เป็น perfect example ในการโชว์ให้เราเห็นถึง lazy script writing จริงๆนะครับ เพราะว่ามันมีการใส่ creativity หรือว่าใส่การเป็น logic อะไรเลย เขาให้ใส่เพื่อที่จะทำให้ story เนี่ย มันไปข้างหน้าได้ แค่นั้น มันไม่มีการวางมุมพลิกมุมทำอะไรให้มันมีการ build up มีการ set up มีการ pay off อะไรเลยครับ มันแค่ใส่ใส่ใส่ยัดยัดยัดเข้าไป แค่นั้นครับ มันไม่มีการคิด creativity อะไรเลย ผมเลยรู้สึกว่าอันนี้เป็นปัญหาใหญ่ของ Phase 4ที่ Marvel ควรที่จะแก้ไขในโดยเร็วนะครับ เพราะมันมีการ creativity นะครับใน Marvel Cinematic Universe เลย เพราะว่าผมรู้สึกเลยว่าแต่ละตัวละครก็เหมือนเดิมนะครับ มันก็เลย lead ผมมาที่ข้อที่ 2 นะครับ เรื่อง character นะครับ หรือว่า toxic masculinity นะครับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่มาก ๆ ที่ผมอยากพูดถึงนะครับ toxic masculinity นะครับ คืออะไร toxic masculinity เนี่ยนะครับ ก็คือการที่เราเนี่ยพยายามจะ distance ตัวเองนะครับ จากการโชว์ femininity นะครับ หรือว่าการโชว์ความเป็นผู้หญิงนะครับ หรือว่าเราเนี่ยอยากโชว์ความเป็น alpha male นะครับ ว่าเรา powerful และเราแข็งแกร่งนะครับ แล้วถ้าทุกคนสังเกตดีนะครับ มันมีการ showcase ซูเปอร์ฮีโร่ผู้หญิงนะครับ เยอะมากนะครับใน MCU Phase 4 นะครับ ซึ่งผมพูดเลยว่าเขาทำได้ห่วยแตกมากๆเลย เขาทำไม่แย่จริงๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแต่ละตัวละครผู้หญิงเนี่ย มันไม่ได้ embody สิ่งที่ผมพูดตลอดเลยว่ามันเป็น feminist idea เลยครับ ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ที่ผมมา showcase ให้ทุกคนเข้าใจนะครับ ก็คือเจนฟอสเตอร์กับ Valkyrie นะครับใน Love and Thunder วิดีโอที่แล้วนะครับ ผมเคยพูดไว้แล้ว แต่ผมก็จะมาพูดเองครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันเป็น example นะครับ ที่ showcase toxic masculinity นะครับ ได้ดีมากเลย มันมีฉากหนึ่งครับ ที่ Omnipotence City นะครับ ที่เจนกับ Valkyrie เนี่ย พยายามที่จะขโมย Thunderbolt แล้วเขาพยายามที่จะคุยกับตอว่า ไอ้ตอไม่ต้องไปคุย ไม่ต้องแบบไปหารือ ไม่ต้องไปทำสัญญาอะไรกับซูสเลย ใช้พลังใช้ความแข็งแกร่งของเราเนี่ย ไปแย่ง Thunderbolt มาเลย สิ่งที่เจนพูดออกมา สิ่งที่ Valkyrie สนับสนุนเจนนะครับ มันก็คือ toxic masculinity นะครับ by concept แล้วเนี่ย คนอาจจะพูดว่ามันก็ดีอันนี้ผู้หญิงแบบมีพลังแบบ empower ผู้หญิงอย่างกัน มันไม่ใช่การ empowerment ครับ ไม่เลยสักนิด strong woman นะครับ ตัวละครที่มีพลังเยอะ strong ปล่อยเลเซอร์เยอะ ต่อยเก่งตีเก่ง มันไม่ได้ช่วย empower ผู้หญิงเลยครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวละครเหล่านี้ครับ ต่อยเก่ง ตีเก่ง แค่นั้นครับ มันก็คือ robot ตัวหนึ่งนะครับ ที่ไม่มี emotion ไม่มี vulnerability ไม่มี weakness ไม่มี flaws ไม่มีเหี้ยอะไรเลย ซึ่งสิ่งนี้นะครับมันเลยส่ง message นะครับ ให้กับผู้หญิงหลายๆคนนะครับ ที่โตมานะว่า อย่าโชว์ trait ของผู้หญิง อย่าโชว์ trait femininity เลย การที่คุณเป็นผู้หญิง คุณต้อง strong แข็งแกร่ง ต่อยเก่ง ตีเก่งปล่อยเลเซอร์เหี้ยอะไรของมัน doesn't empower women ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับสองตัวละครนะครับ ที่สามารถ empower ผู้หญิงได้ และตัวละครหนึ่งที่ Marvel ทำมาใน Phase 4นะครับ ที่ไม่สามารถที่จะ empower ผู้หญิงได้ ตัวละครแรกนะครับ ที่ผมจะพูดถึงก็คือ Miss Marvel นะครับ เป็นตัวละครที่ไม่สามารถที่จะ empower ผู้หญิงได้นะครับ Miss Marvel personality ของตัวละครนี้ก็คือเขาเนี่ยอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่เขาอยากได้ผู้ชาย เขาอยากให้คนเนี่ยมารุมล้อมเขา เสร็จแล้วตัวละครเนี่ยมันก็ไปเจอหีบอันหนึ่งที่สามารถทำให้เขาเนี่ยเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ อ่ะ จบของ Miss Marvel ก่อนนะ ผมก็จะเล่าอีกตัวละครหนึ่งมูหลานฉบับแอนิเมชันนะครับ มูหลานเป็นผู้หญิงที่ถูก disregard นะครับในครอบครัวของเขา เสร็จแล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไร สิ่งที่เขาทำก็คือช่วยพ่อตัวเองไปเป็นทหาร พอเขาไปเป็นทหารเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะ compete กับคนอื่นได้ เขาทำอะไร เขาฝึกฝน เขาสู้ แล้วที่สำคัญเลยเขาใช้อะไร เขาใช้หัวสมองในการคิดแก้ปัญหานะครับ สิ่งที่มูหลานสอนเราทุกคนนะครับ ก็คืออะไร เขาสอนเรื่อง hard work การสู้ ความไม่ยอมแพ้ นั่นคือสิ่งที่มูหลานสอนเราทุกคนนะครับ ในฉบับแอนิเมชันนะครับ แล้วเรามาดู Miss Marvel กันดีกว่า Miss Marvel สอนอะไรเรา Miss Marvel สอนว่ามึงแค่ต้องไปเปิดหีบพี่ยาหนึ่งนะแล้วมึงก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ละแค่นั้นครับ มึงแค่ต้องไปเปิดหีบอันหนึ่งมึงแค่ต้อง jealousy มึงต้องแบบโอ้อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่มาก เสร็จแล้วมึงก็เป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ แค่นั้นครับ ผมก็ยังไม่เข้าใจว่าเขาจะสร้างตัวละครอย่าง Miss Marvel กับกัปตัน Marvel ขึ้นมาทำไม คุณจะพูดว่า โอ้ this character is perfect embodiment of feminism กัปตัน Marvel นะครับ เป็น perfect example นะครับ ของ Mary Sue character นะครับ ที่โอ้กูมีพลังเยอะ กูต่อยเก่ง กูตีเก่ง แค่นั้นครับ มันนั่นคือ toxic masculinity นะครับ ที่มีวิกบนหัวครับ มันนั่นคือผู้ชายสมัยก่อนนะครับ ที่อยู่ในภาพยนตร์นะครับ ที่โชว์กล้าม กูเก่ง กูมีพลังเยอะ กูต่อยเก่ง แต่ไม่มี weakness ไม่มี flaws ไม่มี personality เลยอะไรเลยมันก็คือไอตัวละครใน Star Trek ไอตัวละครผู้ชายคนหนึ่งใน Star Trek อะผมจำชื่อไม่ได้ละ มันคือตัวละครนั้นครับ ที่แค่เปลี่ยนทรงผมใส่วิกแค่นั้นครับ นั่นก็คือตัวละครของกัปตันมาเวลและมิสมาเวล Valkyrie Natalie Portman เหี้ยอะไร มันไม่ได้ actually empower ผู้หญิงยังไงเลยครับ และมา lead ผมมาเรื่องต่อไปก็คือเรื่อง degrading ของ gender ครับ degrade gender คืออะไรครับมันคือการที่เราเนี่ยลดคุณค่าของอีกเพศหนึ่งลง เพื่อที่จะ raise คุณค่าของเพศตัวเองเนี่ยให้สูงขึ้น และนั่นแหละคือ sexist ครับ มันคือการเหยียดเพศครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับง่ายๆนะครับ ก็คือตัวละครอย่างตอนะครับ ตอเป็นตัวละครที่ถูกทำให้ดูเหมือนตัวตลก หนังแต่ละหนังที่เขาออกมาเนี่ย มันทำให้เขาดูเหมือนเป็นตัวตลกอะคือแบบ what ปล่อยเสื้อผ้าเขาให้หลุดลุ่ย มาดูเขาโป๊ทำให้เขาดูเหมือนตัวตลก พูดจาแบบนี้ ก็คือสิ่งที่ Marvel พยายามได้ทำนะครับ ก็คือ degrade gender ผู้ชายนะครับ เพื่อทำให้ gender ผู้หญิงนะครับ ดูสูงกว่า gender ผู้ชายครับ ซึ่งนั่นแหละคือ sexism และนี่คือนะครับ เป็น dark side ของ Marvel Cinematic Universe นะครับ ใน Phase 4ที่ผมอยากพูดมาก ๆ เลยนะครับ ก็ต่อมานะครับ ในเรื่องที่ 3 นะครับ relate กับ Thor Love and Thunder นะครับ คือ comedy นะครับ ที่ผมพูดเลยว่าเขาใช้ได้ overload มาก ๆ เลย ผมพูดในคลิปต่อแล้วนะ แต่ผมอยากพูดอีกนะ การใช้ comedy นะครับ คุณต้องมีแนวทางในการใช้ให้มันมีการวางที่ดี ผมพูดเลยว่าการใช้ comedy ของ Marvel นะครับห่วยแตกมากๆเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าอย่างแรกนะครับ มันทำลาย tension ที่เขาสร้างมา คือแบบ tension ที่คุณสร้างมาของฉากนั้นอะมันหายหมดเลยครับ ฉากที่ผมจะ connect กับตัวละคร ฉากที่ผมจะเข้าใจตัวละครเนี่ย มันหายหมดเลย เพราะว่ามันมี comedy นะครับที่เขาใส่มาแบบ overload และไม่คิดหน้าคิดหลังนะครับ ว่าใส่ตรงนี้มันจะเกิดเอฟเฟกอะไร มันเลยทำให้คนหลายๆคนนะครับ ไม่ชอบ comedy ของ Marvel เลย เพราะว่าอย่างแรกนะครับ มันทำให้เราไม่สามารถที่จะ connect กับตัวละครได้ อย่างที่สองนะครับ มันทำลาย dramatic tension ที่เรื่องราวมันสร้างมาทั้งเรื่องครับ และสิ่งสุดท้ายนะครับที่ผมอยากพูดมากเลยนะครับ ก็คือมันกลายเป็น business มากกว่าการทำหนังไปแล้วอะสำหรับ MCU นะครับ คือจากที่ผมจำได้นะครับ phase แรกของ MCU นะครับ มันมีประมาณ 5 เรื่องเองอะแต่คุณมาดูตอนนี้ดิ Phase 4มันมีกี่เรื่อง มันมีแบบ 15 เรื่องอะคือแบบจากการที่คุณ take it slow จากที่คนใช้เวลาในการ build เรื่องราว ในการพยายามพัฒนาแต่ละตัวละครเนี่ย ให้คนดูเนี่ยสามารถที่จะชอบตัวละคร ให้เวลาคนดูเนี่ยรักตัวละครเหล่านี้ มันทำให้ Phase Infinity War ของคนเนี่ย มันเลยเป็น the best ever franchise ครับ แต่หลังจากที่คนเนี่ยมาโฟกัสกับการ create content ให้มากที่สุด มันทำให้เราลืมคิดถึงการ create หนังดีๆ ครับ มันทำให้ Marvel Cinematic Universe นะครับ ขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือ a good film มันไม่มีหนังดีเลยครับ หลังจากที่ Infinity War จบไป จากที่ Endgame จบไป หลายคนอาจจะพูดว่า No Way Home ก็ดีนี่ No Way Home โอ้ so good ผมพูดเลยว่า No Way Home นะครับ โอเค มันเป็นหนังที่สนุก ผมชอบนะ แต่ถ้าเราพูดถึงเรื่อง storytelling กับ logic ของมันเนี่ย มันไม่มี logic อะไรเลยครับ storytelling มันไม่มีอะไรเลยครับ มันมีแค่การใช้ cameo นะครับ และ nostalgia bait เพื่อทำให้คนดูเนี่ยมาดูครับ ซึ่งที่สำคัญเลยนะครับ No Way Home นะครับ มันใช้ past work ของแต่ละผู้กำกับเนี่ยเพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยได้เงินมากขึ้น คือคุณก๊อปงานคนอื่นเนี่ยมาใส่ในงานของคุณ เพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยมาดู เพราะมันเป็น nostalgia bait ครับ เพื่อทำให้หนังคนเนี่ยมันหาตังค์เยอะขึ้น แต่อะคนอาจจะพูดว่า No Way Home ดี แต่มันเป็นหนังเรื่องเดียวนะครับ ใน Phase 4นะครับ ที่ดีอะ Miss Marvel trash Moon Knight trash everything's trash Doctor Strange trash แล้วคนดูดิ กูรูเมกาทุกคนพูดแบบผมเป๊ะเลยครับ ทุกคนที่เมกานะครับ ที่ต่างประเทศนะครับ พูดเหมือนผมเป๊ะเลย MCU นะครับกำลังเข้าขั้นวิกฤตครับ คือการ decline ครับ มีการดูน้อยลงเยอะขึ้น มีการขาดทุนที่เยอะขึ้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าสุดท้ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะใส่ CGI ขนาดไหน ไม่ว่าคุณจะใส่ cameo มากไปขนาดไหน nostalgia bait ขนาดไหนนะครับ ถ้า story ไม่ดี character ไม่ดี มันจบครับ สิ่งที่คุณสร้างมา สิ่งที่คุณปูมา ทุกอย่างมันพังหมดครับ เพราะว่าภาพยนตร์นะครับ สุดท้ายแล้วมันคือการพูดถึง story ของแต่ละตัวละครของตัวละครที่คุณอยากพูดถึง นั่นแหละคือ filmmaking ครับ ที่ MCU นะครับ ลืมไปแล้ว และสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ย cringe และไม่ชอบกับ MCU ใน phase นี้มาก ๆ เลยคืออะไรรู้ไหม ก็คือ hype culture นะครับ คุณดูดิ ไอ้เหี้ยแบบ คือคุณอวยได้นะ แต่คุณอวยให้แบบมันมี reason ที่คุณจะอวยหน่อยอะผมเป็นคนหนึ่งเลยครับ ที่อยากดูหนัง Marvel แบบ phase 1 phase 3หนังที่มี story หนังที่มีตัวละคร แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วอะ มันไม่มีอะไรแล้วจริงๆอะผม เออ มันไม่มีอะไรแล้วอะ ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ทุกคนก็เป็นคลิปยาวนะครับ ที่ผมอยากทำเกี่ยวกับปัญหาของ MCU ที่ผมมา dive deep และวิเคราะห์นะครับ ก็ผมรู้นะครับ น่าจะมีคนมาเกลียดผมเยอะนะครับใน comment section แต่ผมก็ไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เป็นความคิดของผมอะผมคิดเห็นอย่างนี้ ผมอยากพูดมาแบบนี้ ผมอยากแชร์ไอเดียของผมที่มีกับ MCU นะครับ และถ้าเพื่อนๆทุกคนนะครับ คิดเห็นยังไงนะครับ ก็ทิ้งไว้ใน comment section นะครับ แต่พอทิ้งแล้วนะครับ ขอให้มี reason ในการ argue นะครับ ถ้าอยากมาด่าผม แค่มาด่าผมอย่างเดียวนะครับ อย่างเช่นคนนี้นะครับ ก็ผมขอ delete comment คุณนะครับ ก็จบวิดีโอแค่นี้นะครับ ทุกคนอย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe นะครับ เจอกันครับทุกคน สวัสดีครับ